ช่วงนี้ทำงานหนักมาก <laughs> มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่หลายอย่าง ต้องเซต เซตให้ทันการ แต่ว่าการคุยของพวกเราที่นี่ก็เริ่มลงตัวนะ แต่ก่อนที่ยัง ใช้งานเครื่องใช้งานโปรแกรมก็ยังไม่เป็น ตอนนี้เริ่มใช้เป็นแล้วก็ เริ่มรู้จักว่าเราจะคุยกันยังไง สังเกตหรือเปล่ามันใช้เวลานานนะ การปรับตัว มันเป็นเรื่องการปรับตัว หลังจากโควิดโลกจะเปลี่ยนไปมาก การภาวนาหรือว่าการเรียนรู้กายใจอ่ะ มันก็ต้องปรับเปลี่ยน บางอย่างก็ต้องปรับ แต่ถ้าเรามีพื้นฐานมา มันจะปรับไม่ยาก แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้ สิ่งภายนอก เพื่อประสานเข้าไป ให้มันใช้งานร่วมกันได้ ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ คนรุ่น อายุ สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยนะ จนถึงประมาณ สี่สิบห้า กำลังจะเป็นกำลังสำคัญ แต่ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือเรื่องการศึกษาและเทคโนโลยีมันไม่ทันโลก พอ เวลาโลกมันเปลี่ยนหรือว่า รั้ว รั้วกั้นน่ะ มัน มัน มันไม่มีรั้ว มันเหมือนเชื่อมโยงกันหมด ทีนี้ประเทศไทยจะเป็นยังไง ก็คือพวกเราเองนั่นแหละ เราก็อยู่ในประเทศไทย เราอยู่ใน อีโคซิสเต็มเดียวกัน มันกระทบ การภาวนาด้วยเหมือนกัน การเรียนรู้ศาสนาก็กระทบ สิ่งที่สะท้อนออกมาคือพระเริ่มหายไปแล้ว นักปฏิบัติธรรมก็เริ่มหายไป ถ้าเราไม่ปรับ มันจะหายไปจนหมด แต่ถ้าเราปรับมันก็จะหายไปช้าลง แต่แน่นอนว่ามัน มันต้องเปลี่ยนแปลง มันต้องหายไปอยู่แล้วครับ เราเริ่ม ปรับก็มันก็ทันการบ้างไม่ทันการบ้าง ก็ขอให้ปรับ ขอให้ใช้ประโยชน์มัน การคุยกันตรงนี้มันเหมือนกับ ช่วยพยุงกันไปก่อน เมื่อมีเวลาว่างมีโอกาส การมา เจอครูบาอาจารย์ในสถานปฏิบัติภาวนา มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่สื่อพวกนี้มันช่วยพยุงไปกระทั่ง Facebook หรือว่า YouTube บางครั้งผมก็ใช้ประโยชน์เหมือนกัน พวกเราก็ฝึกใช้ประโยชน์ เพื่อให้พยุงไปได้ การมาสนทนาผ่าน zoom ก็ช่วยพยุงไป ในบางส่วน อาจจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ ทำให้ไม่ไม่ขาดช่วง แล้วก็สามารถที่จะ ต่อต่อติดได้ง่ายขึ้น เวลามาเจอกัน สิ่งที่สำคัญการฝึกสภาวะ ฝึกเห็นสภาวะ ฝึกความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เนืองๆ เป็นหัวใจสำคัญเลย ช่วงที่เราอยู่ในวัดเราคุยว่า มันเป็นวิชาพื้นฐาน ที่ทุกคนจะต้อง ทำได้ แล้วก็มีความเข้าใจว่ามันทำยังไง คือรู้สภาวะเป็น มีความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาด้วยตัวเอง อย่าไปคาดหวังว่า พระหรือว่าครูบาอาจารย์ หรือสถานปฏิบัติธรรมต่างๆ จะเป็นที่พึ่งให้เราได้ตลอด พยายามฝึกตัวเองขึ้นมาแล้วก็เป็นที่พึ่งของตัวเองให้ได้ อย่างน้อยที่สุดรู้ตัวขึ้นมาด้วยตัวเอง อยู่เนืองๆ แล้วก็ดำรงชีวิตให้ได้ ต้องทำงาน มีเศรษฐกิจ ดำรงชีวิตได้ ดูแลครอบครัวของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเกิดปัญหายังไงก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหา ประคับประคองกันไป การฝึกเห็นสภาวะต้องทำ เป็นเรื่องเฉพาะคน คือแต่ละบุคคลจะต้องพึ่งตัวเองด้วยความรู้สึกตัวด้วยการเห็นสภาวะ ทำหน้าที่ที่สำคัญของตัวเอง แล้วอยู่ร่วมกับครอบครัวกับสังคม ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แต่ความรู้สึกตัวการมีสติเห็นสภาวะ มันจะพัฒนาไปด้วยกัน บางทีอาจจะรุ่งริ่งบ้างนะ <laughs> รุ่งเรืองบ้าง สลับกันไป นั่นแหละคือธรรมะ ดีอยู่ตลอดมันก็ไม่ใช่นะ มันต้องดีบ้างไม่ดีบ้าง เสร็จแล้วมันคือความปล่อยวาง เราไม่ได้ฝึกเพื่อให้เราเก่งอยู่ตลอดเวลา หรือทำได้อยู่ตลอดเวลา แต่ฝึกเห็นความจริง แล้วมันเกิดการปล่อยวาง มันจะปล่อยวางได้ ถ้ามันดีอยู่ตลอด มันก็ได้ความดี แต่ได้ความดีนั้นจิตก็ยังต้องไปเกิด เรายึดถือยึดมั่นอยู่ในความดี มันก็ดีนะ อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ตกไปในอบายภูมิ จากการที่จะพ้น หัวใจสำคัญของศาสนาพุทธ สอนเราให้เห็นความจริงของทุกข์ แล้วปล่อยวาง ธรรมะอยู่ในชีวิตตัวเองนั่นแหละ เรียนรู้มันไป การมาเจอกัน เราช่วยพยุงกัน ทำหน้าที่ต่อกัน ผมก็ต้องปรับตัวมากมายเลย ต้องปรับตัวหลายอย่าง เรียนหนังสืออะไรเพิ่มหลายอย่าง ความรู้เดิมมันใช้ไม่ได้แล้ว ต้องหาความรู้ใหม่ แต่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะ เรื่องสตินี่เรียนมาตั้งแต่ยังหนุ่ม ยังเป็นความรู้แบบเดิม คือมีสติเป็น มีสติให้ถูกต้อง สติเกิดจากการระลึกรู้ การจำสภาวะธรรมได้ของจิต แล้วระลึกรู้ขึ้นมาได้เอง ไม่มีการเจตนาเจือปน การที่เราจะฝึกแบบนี้ได้ เราต้องเข้มแข็งมากเลย เป็นตัวของตัวเอง เพื่อจะเห็นสภาวะธรรม ซื่อๆอยู่ในจิตใจตัวเอง ถ้าเราคอยขัดสีสวีวันอยู่กับ <laughs> ความดีในสำนักครูบาอาจารย์บ้าง ในวัดในหมู่พวกที่ปฏิบัติธรรมมันก็ดี เป็นที่พักกายพักใจ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริงของสัจธรรม สัจธรรมคือจิตเป็นคนละดวง จิตเป็นคนละดวง จิตเกิดแล้วดับไป เราเอื้อเฟื้อกันได้ แต่อย่าลืมสัจธรรมอันนี้ ให้คอยมีสติรู้อยู่ที่จิตตัวเอง เห็นสภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้น การได้เจอกัน ได้เอื้อเฟื้อกัน มันเป็นอานิสงส์ที่ได้สร้างร่วมกันมา แต่แล้วจิตก็ยังเป็นคนละดวง สัตว์ทั้งหลายจะเป็นไปตามกรรม กรรมดีหรือกรรมชั่วมันส่งผล พยายามสร้างกุศลกรรมเอาไว้ เจริญสติให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ถูก จิตที่เผลอ คือจิตที่ขาดสติ เวลาเผลอแล้วสติทำงานทันไหม หรือว่าเผลอแล้วก็หลงต่อ มีเผลอนี่มันสั้นๆนะ แต่หลงมันยาว คือมันหลงปรุงแต่งต่อเนื่อง เผลอมันเผลอวืบหนึ่ง คือพอเผลอไปแล้วมันปรุงต่อเนี่ย รู้ทันไหม หรือบางครั้งสติเร็ว ตั้งแต่เผลอแล้วเห็นว่าสติขาดไปช่วงหนึ่ง จิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาได้ เพราะมีตัวรู้ที่เห็นเผลอ จิตเผลอก็อันหนึ่ง จิตรู้ก็อันหนึ่ง จิตก็ไม่ปรุงแต่งต่อ เป็นตัวรู้อยู่ พอสักพักจิตก็เผลอไปอีก ขาดสติเผลอไป เราก็รู้ขึ้นมาอีกว่าเผลอไปแล้ว อย่างที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ เราไม่ได้รู้ตัวตลอดเวลา บางครั้งก็เผลอไปวับหนึ่ง พอสติทำงานทันก็กลับมารู้ รู้เนื้อรู้ตัวอยู่บ่อยๆ พอจิตเกิดความรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยครั้งขึ้น มันไม่เผลอ มันรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ เป็นสมาธิ พอเราดูไปสักพักหนึ่งมันเบากายเบาใจ จิตเกิดความชอบในการปฏิบัติ จิตมีความยินดีในกุศลก็รู้ทัน เวลาจิตเกิดอกุศล จิตไม่ยินดี จิตมีความปฏิเสธผลักไสก็มีสติรู้ทันจิต ฝึกไปฝึกมาอยู่แบบนี้จนกระทั่งเห็นว่า มันชั่วคราว กุศลก็ชั่วคราว อกุศลก็ชั่วคราว จิตเกิดแล้วก็ดับไปเป็นปกติของมัน จิตมีธรรมชาติเกิดแล้วดับ เห็นอยู่แบบนี้บ่อยๆ พอจิตจะขึ้นวิปัสสนา มันจะไม่มี เจตนาเจือปนแม้แต่นิดเดียว การรู้ที่เป็นธรรมชาติตั้งแต่เราเริ่มฝึกตัวเองมาตั้งแต่ตอนแรก มันจะเกิดอานิสงส์ส่งต่อเนื่องมา ทำให้สติทำงานโดยอัตโนมัติ ไม่มีเจตนาเจือปน ไม่มีเจตนาแทรกแม้แต่นิดเดียว จิตจะหลุดออกจากวิปัสสนาเลย เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นจึงสำคัญมากเลย คือเริ่มต้นให้รู้จักสติ สติที่เกิดโดยไม่มีเจตนาเจือปน คือต้องฝึกให้สติเป็นตัวระลึกรู้สภาวะขึ้นมาได้เอง อย่างหลงคิดไปแล้ว อันนี้คือครูบาอาจารย์ช่วยเตือน ถ้าได้ยินเสียง หูได้ยินเสียงบอกว่าหลงคิด เกิดรู้ขึ้นมาได้เนี่ย มันมีเจตนาแทรกอยู่นิดๆนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกุศลขึ้นมา แต่มันยังมีมโนสัญญาเจตนาเจือปน แต่พอเรานั่งฟังไป เราเคยเห็นว่าฟังแล้วมันมีเหม่อ จิตมันเคยเห็นสภาวะเหม่อ ขณะที่เสียงฟังอยู่ หูฟังเสียง ใจก็คิดเหม่อไปพอสติทำงานขึ้นมาได้เอง โดยที่ไม่มีใครเตือน สติเกิดรู้ตัวขึ้นมาได้เอง สตินั้นเป็นสติที่มีคุณภาพสูง ก็จะทำให้เกิดสมาธิที่ดี เกิดสัมมาสมาธิ โลกมันจะเปลี่ยนแปลงยังไง ขอให้จับหลักการให้ได้ หลักการวิธีฝึกฝนตัวเอง ผมก็ลุยเหมือนกัน <laughs> ลุ่งลิ่งบ้าง รุ่งเรืองบ้าง พวกเราก็โอเค เข้าใจ <laughs> เราเข้าใจกันได้นะ เรื่องแบบนี้ <laughs> จริงๆแล้วก็ ทิ้ง ทิ้งโลกไประยะหนึ่ง ไปบวช ไปอยู่ในวัด ไปเรียนกับครูบาอาจารย์ พอเราออกมาโลกมันเปลี่ยน มัน มันหลายเท่าที่เราจะต้องปรับตัว แล้วก็เรียนรู้ที่จะดำรงชีวิต ภาวนาให้ได้ด้วย พระที่คิดจะสึกอ่ะ ต้องคิดให้ดีๆนะ หรือพระที่สึกมาแล้วเนี่ยต้องเตรียมตัวให้ได้ว่าจะดำเนินชีวิตยังไง ถ้าท่าน ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับความพ้นทุกข์ก็คงไม่มีปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าท่านที่มีเป้าหมายว่าจะพ้นทุกข์ในชาตินี้ต้องวางแผนครับ จะสึกจะอะไรเนี่ยต้องวางแผนล่วงหน้า มันต้องภาวนาได้ด้วย ดำรงชีวิตได้ด้วย มีอาชีพการงาน แล้วก็รู้เท่าทันโลก รู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ต้องประสานชีวิตเข้ากับธรรมะให้ได้ เรื่องใหญ่อยู่นะ <laughs> ตึ๊ดตึ๊ดตัดตัดแบบไม่ได้วางแผนเนี่ยมันเสียหาย ต้องทำความเข้าใจให้ดี โลกตอนนี้ไม่ใช่โลกที่ผ่านมานะ หลังจากโควิดหยุดลงนี่โลกจะเปลี่ยนไปจนกระทั่ง ถ้าไม่ปรับตัวตอนนี้มันจะแย่เลยตามไม่ทัน คนที่ปรับตัวก็เออทันบ้างไม่ทันบ้าง มันก็ยังดีก็ยังตื่นตัวขึ้นมา เรื่องการบำเพ็ญภาวนาต้องไม่ทิ้ง คนมีความทุกข์มากขึ้น ธรรมะจะต้องโดดเด่นขึ้น เพราะว่าคนหาความสุขไม่ได้ ธรรมะให้ความสุขกับชีวิตได้ ธรรมะคือการมีสติรู้สึกตัวในปัจจุบัน ธรรมะคือความพ้นจากกองทุกข์ ธรรมะคือการไม่เวียนว่ายตายเกิดอีก ใครจะแปลธรรมะไปในภาษาของเขามากมายอธิบายยืดยาวก็แล้วแต่ ก็ว่ากันไป แต่สำหรับเรา เวลาเรามีสติรู้สึกตัว เราอยู่กับธรรมะ เราอยู่กับปัจจุบัน เรารู้ทันความปรุงแต่งของกายของใจ เราพ้นจากกองทุกข์ เราอยู่กับปัจจุบัน จิตบรรลุถึงธรรม ขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วเห็นความจริงของกายของใจ เห็นความจริงของกองทุกข์ จิตพบธรรม จิตอยู่กับนิพพาน จิตอยู่กับธรรมะ จะให้อธิบายบัญญัติธรรมะไปต่างๆนานา มัน มันเหนื่อยที่จะพูด พวกเราเป็นนักปฏิบัติ อย่าไปเอาศัพท์ภาษามาก รู้สึกตัวเป็นยังไงก็เห็นได้อยู่ มีสติหรือว่าขาดสติเป็นยังไงก็เห็นได้อยู่ มีศีลสมบูรณ์มีผลยังไง มีศีลด่างพร้อยมีผลยังไง เห็นได้อยู่ ช่วงไหนสมาธิเต็ม สมาธิแหว่ง ขาดช่วงไป จิตเป็นยังไง เห็นได้เองอยู่ ช่วงไหนเจริญวิปัสสนาได้ จิตขึ้นวิปัสสนา เกิดปัญญา เกิดความเข้าใจความจริง จิตปล่อยวาง จิตผ่อนคลาย จิตโปร่งโล่ง เบากายเบาใจจากกิเลส จิตเข้าสู่มรรคผลก็เห็นเองได้อยู่ ไปบัญญัติศัพท์ภาษา อธิบายกันยืดยาว มัน มันไม่ใช่นักปฏิบัติ มันไปเอาถ้อยคำ ซึ่งตัวสภาวะ มันไม่ได้มีสมมติบัญญัติ เราเรียนรู้ด้วยการเห็นสภาวะ อย่าอย่าสับสนนะ ทุกวันนี้มีคนออกมาคุยมาพูดอะไรมากมาย อย่าสับสน เราเป็นนักภาวนาเราก็ มุ่งมาที่สภาวะ เห็นตัวสภาวะ ตอนไหนรู้สึกตัว ตอนไหนไม่รู้สึกตัว เรารู้ได้เอง ขณะนี้หลงคิด เรารู้ได้เอง รู้สึกตัวขึ้นมา รู้ทันว่าจิตหลงคิด เรารู้ได้เอง มันเป็นการเรียน ที่ตัวสภาวะเลย เรามาสนทนาเอื้อเฟื้อกันเนี่ยเพื่อกัน มันเหมือนกับให้ให้คุกคีกันอยู่ในธรรม ให้เสวนาปราศัยกันอยู่ในธรรม เสร็จแล้วก็จับหลักดีๆแล้วก็เดินไป โลกเป็นยังไงก็เรื่องของโลก อาศัยมันอยู่ อาศัยมันอยู่เพื่อฝึกฝนอบรมจิต เมื่อถึงที่สุด ของกองทุกข์แล้ว มันไม่ต้องมาเกิด ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด มีความผาสุกอยู่ในปัจจุบันที่เข้าใจธรรมะ มีความพ้นจากกองทุกข์ ไม่ต้องมาอยู่ในกองทุกข์เหล่านี้อีก ไม่ได้หมายความว่าเราจะรังเกียจเดียดฉันโลกหรือว่าสังคม ไม่อยากจะร่วมสังฆกรรม ไม่อยากจะร่วมเสวนาด้วย ไม่ใช่ เราอยู่กับเขาก็ได้ อยู่ร่วมชีวิตกับเขาก็ได้ แต่เรามีเป้าหมายของเราอยู่ว่าชีวิต คือความพ้นจากกองทุกข์